เปิดวิธีตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม และขั้นตอนการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับวิธีตรวจสอบสถานะผ่านเว็บไซต์มีดังนี้ เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม กดปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อตรวจสอบสถานะ หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด จากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะ ระบบจะแสดงผลว่ามีสิทธิ์ได้รับวงเงินเยียวยา สี่พัน บาท จากโครงการม สามสิบสาม เรารักกันหรือไม่ หากผ่านเกณฑ์การตรวจสอบ ก็จะขึ้นวันที่โอนเงินพร้อมจำนวนเงินให้ สำหรับวิธีการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตัง สอง ใส่รหัสพิน หก หลัก ตามที่ผู้ลงทะเบียนกำหนดไว้ สาม เลือก G Wallet ระบบจะแสดงหน้าหลัก G Wallet เลือกใช้สิทธิ์ที่ ม สามสิบสาม เรารักกัน ห้า หน้าจอจะโชว์วงเงินที่ได้รับ พร้อมขึ้นสิทธิ์ที่ใช้ได้จำนวน หนึ่งพัน บาท